แล้วมาลุ้นกันนะครับ ว่าลุงยาจะได้ภาพ ตอนแม่เขาเปิด จะมีใครถ่ายส่งมาให้ลุงยาเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับ ก็
แอนแอนนี่อะไรวะเนี่ย นี่ก็มีกล่องนะเฮ้ย ทำไปเล่นไป
สวัสดีนะครับเพื่อน วันนี้ลุงยาจะ จัดกล่องสุ่มหนึ่งกล่องนะครับ ส่งไปที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ เอาไปให้แม่ <laughs> ลุ้นดูนะครับว่าในกล่องนี้มีอะไร เป็นของขวัญปีใหม่ให้แม่นะครับ ก็เป็นกล่องสุ่ม ลุ้นให้แม่เปิดนะครับ หลังจากลุงยา แพ็คเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะส่งไปพรุ่งนี้ก็จะให้ น้องที่อยู่ทางนู้นถ่ายนะครับ ตอนแม่เขาแกะดูเนาะ <laughs> ก็มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยว ก็เอากระดาษรองก้นก่อนนะครับ ก็อันดับแรกก็เป็น เค้กชิฟฟ่อนปูกะเอนะครับ อร่อยมากเค้กมะพร้าวนะครับ ของร้านปูกะเอ มีชื่อเลยนะครับสำหรับแปดริ้วฉะเชิงเทรานะครับ ก็ ชิ้นนี้150 บาทนะครับ เป็นชิฟฟ่อน 10 ชิ้นนะครับ อร่อยมากลุงยาชอบ <laughs> ชอบทานเลย นะครับ ก็หนึ่งกล่องส่วน อันนี้ ก็เป็นเค้กนะครับ ของ อาจารย์รัตนาพรนิธิชัยโยนะครับ หรือพี่ม็อกนะครับ MOCKY ของม็อกกี้นะครับนี่นะครับชื่อเฟซนะครับ MOCKY ม็อกกี้นะครับ เบอร์โทร สั่งได้นะครับ 0805665156 นะครับ 250 บาทนะครับ ก็อาจารย์ท่านก็จัด ใส่กล่องส่งนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์ครับ เกมเค้ก หน้าผลไม้นะครับ 250 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวลุงยาจะ นะครับนี่นะครับ อันนี้ก็ของ ครับนี่ก็ของเป็นของ ม็อกกี้อีกเหมือนกันนะครับ อาจารย์รัตนพรนิธิชัยโยนะครับ MOCKY เฟซชื่อม็อกกี้นะครับ ติดต่อ 0805665156 นะครับ ก็ เป็นพายสับปะรดนะครับ หอมมากลุงยาชิมแล้วนะครับ หอมมาก อร่อยมากนะครับเนี่ยนะครับ ชิ้นนี้ก็150นะครับลุงยาชิมแล้วอร่อยมาก ส่วนอันนี้ก็เป็น ขนมสาลี่มะพร้าวนะครับอันนี้อร่อยมากนะครับลุงยาชอบ นะครับ สาลี่มะพร้าวของร้าน คุณยายกิมล้วนนะครับของร้านคุณยายกิมล้วนนะครับ นี่นะครับอันละ50 บาทนะครับลุงยาซื้อมา2 อันก็เมื่อกี้ชิมไปชิ้นหนึ่งแล้วอร่อยมากเลยนะครับ แม่ก็ถ้าแม่ท่านชอบทานมากเดี๋ยวลุงยา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับต้องห่ออีกทีนึงก็ เดี๋ยวนะ นี่นะครับ ก็ไม่เคยมีก็ไป <laughs> ที่ใช้แล้วนะครับแต่ก็ การกระแทกได้นะครับการกระแทกได้ ก็ เอาใส่ไว้อย่างนี้นะครับ นะครับ ห่อแบบนี้เลยนะครับก็กัน นี่นะครับ เดี๋ยวอันสุดท้ายนะครับก็คืออันนี้นะครับ ซองนะครับนี่ <laughs> มาลุ้นกันนะครับว่ามีอะไร แตนแตร <laughs> ก็ไม่มีอะไรนะครับอยู่ในนี้เนาะนี่นะครับ นี่นะครับ ก็3 ใบนะครับ3 ใบ นะครับนี่นะครับ ก็เป็นของขวัญปีใหม่นะครับเดี๋ยว เอาน้ำปิด ก็เรียบร้อยนะครับ ลุงยาปิดฝา ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ เขียนชื่อแล้วนะครับ เขียนชื่อตรงนี้เลยนะครับ อ่ะนี่นะครับ <laughs> ก็ เดี๋ยวให้ แม่ลุงยาเปิดลุ้นดูนะครับว่า <laughs> จะเจออะไรบ้างเนาะ เอาวางไว้ด้านล่างเนี่ยนะครับ นี่นะครับเอาวางไว้นี่นะครับแล้วก็เอาขนม เอาวางทับไว้ด้านบนนะครับ ก็ แล้วก็ เอากระดาษกันกระแทกใส่เข้าไปนะครับ ก็ <laughs> ครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องเอาป้ายอันนี้มาให้เพื่อให้ หิ้วนะครับ ก็เค้กก็จะได้ไม่สะเทือนนะครับ เดี๋ยว ไปส่งกันนะครับ แล้วก็ ไปส่งขนส่งเอกชนนะครับ แล้ว มาลุ้นกันนะครับ ว่าลุงยาจะได้ภาพ ตอนแม่เขาเอาเปิด <laughs> จะมีใครถ่ายส่งมาให้ลุงยาเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปชม <laughs> ภาพตอน แม่เขาเปิดกล่องของขวัญ นะครับ กล่องสุ่มเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปแล้ว
อะไรวะกิ๊กฮะ ลุงเอาลังมาเอาของมาอันนี้กระดาษอะไรเนี่ย โอ้โห อะไรอยู่เนี่ย
พูดแล้วมันดูสวยไม่เอา
ไอ้กิ๊กเอากระป๋องมาให้ใบเนี่ย โอ้ยมันก็แพ็คมาจากโน้นเอาไป ผูกมันจะแน่นหนา แอนแอนนี่อะไรวะเนี่ย <laughs> นี่ก็มีกล่องนะเฮ้ย ทำไม่เล่นไป สร้อยนัวโอ้โหเฮ้ยลุง เฮ้ยจริงๆอะว่ะ สร้อยนั่นอะทองแดงอะ กิ๊ก กิ๊กนี่ดูดิเนี่ย กิ๊กเอ้ยดูดิเดี๋ยวยายก็ดึงขาดหมดละ
ให้เขาดึงดิ
เชือกไอ้นั่นเชือกนี่ นี่อะไร หนมหนึ่งนะ สองขนม ไอ้โถขนมทั้งนั้นน่ะตัวเลย เนี่ย ปู อะไรเนี่ยลูก
มา
แอนแอนโอ้โห เฮ้ย 2,500เฮ้ยเออ1,500 1,500